เอาเฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ฉันหายไปไหนวะ นี่โจรเหรอ โถ่เว้ย
เจอหรือยัง
ยังยังพี่แป๊บนึง
ไปเร็ว
ว้ายตายแล้วแหวนตกอ่ะน้องคะช่วยพี่หาแหวนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
หายไปไหนเนี่ย
อะไรนะเนตรนั่นมันแหวนแต่งงานเพชรสิบกะรัตของเราเลยนะ ให้มันหายไม่ได้
รู้แล้วนะหาอยู่นี่ไง หายไปไหนเนี่ย
รถคันนี้ของพวกมันนี่ ใช่สองคนนั้นไหม
ทำไงดีวะ เอางี้นะ น้อง ถ้าน้องเจอแหวนเมื่อไหร่อ่ะ น้องก็โทรบอกพี่ละกัน พี่จะให้สองแสน
สองแสน
ใช่ พอดีว่าพี่กับแฟนเนี่ยพวกเราสองคนมีธุระต้องรีบไปทำฝากน้องด้วยนะ ยังไงก็รีบโทรมาแล้วกัน
ได้เลยค่ะ แหวน สองแสนเลยนะเว้ย อะไรวะ
อาหารมาส่งแล้วค่ะ เฮ้ย อันนี้แหวนใครอะคะ
เจอแล้วเหรอคะ เอามาให้ฉันค่ะ
นี่ใช่แหวนคุณเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นแหวนของลูกค้าค่ะ
คุณพูดจริงหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณจะเอาไปขายเองเดี๋ยวฉันไปแจ้งความดีกว่า
เอ้ยอย่าแจ้งตำรวจนะคะ งั้น เอางี้ค่ะ เดี๋ยวฉันให้เงินคุณหนึ่งพันแล้วคุณก็เอาแหวนนี้มาให้ฉัน
นี่คุณหนึ่งพันเนี่ยมันหมายความว่ายังไง นี่คุณมาดูถูกคนส่งอาหารแบบฉันเหรอ คนส่งอาหารแบบฉันเนี่ย
ห้าพันค่ะ ห้าพันค่ะห้าพัน เอาแหวนให้ฉันเถอะนะคะ หมื่นหนึ่งค่ะ จบจบ
อ่า ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันจะทำเป็นว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ไม่เคยมาร้านนี้ด้วย
ค่ะ
นานยังวะ
โอ๊ยแม่ฉันได้เงินมาละตั้งหนึ่งหมื่นแน่
โห
แหม ถ้ารู้ว่าวิธีนี้หาเงินได้ง่ายนะ ฉันซื้อแหวนมาสักสิบวงดีกว่า
จะใช้แผนเดิมๆทุกวันได้ไงเดี๋ยวมันก็จับได้หรอก
โห อย่างนี้ต้องคิดแผนทุกวันเลยเหรอ ใครจะคิดแผนชั่วๆได้ขนาดนั้น
อยากได้เงินเยอะก็ต้องใช้สมองหน่อยสิวะ
โอ้ยพวกแกสองคนหยุดทะเลาะกันสักทีเถอะ ฉันว่าเรารีบมาแบ่งเงินก่อนดีกว่า
โอเคจัดไปอ่ะหนึ่งพันนี่ของเธอเฮ้ยนี่อ่ะนี่ฉัน
เฮ้ย ที่แท้ พวกแกก็แก๊งหลอกลวงนี่เอง น้อย
นี่ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะนี่แหวนของคุณลูกค้าค่ะ
นี่มันแหวนกะโหลกกะลาที่ไหนอ่ะ มันไม่ใช่ของฉัน
อ้าว นี่ฉันโดนอีเด็กส่งอาหารนั่นหลอกเหรอ เอ่อ ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ้าว น้องคะ พี่ต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีว่าพี่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านนะคะ นี่ นาฬิกาค่ะ พี่ขอเอานาฬิกานี้มัดจำไว้ก่อนได้ไหมคะ
คือ ทางร้านของเราเนี่ยไม่
ที่รัก ดูนาฬิกาเรือนนั้นสิ ที่รักอยากได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะที่รัก แต่ว่านาฬิกาเรือนนั้นอะมันแพงมากเลยนะ เรือนตั้งห้าแสนบาทแน่
ใช่ใช่ ผู้หญิงคนนี้รวยน่าดูเลยเนาะ
อืมลูกมหาเศรษฐีแน่
นั่นแหละ
เอ่อ คือว่า นาฬิกาเรือนนี้อ่ะมันเป็นมรดกตกทอดจากที่บ้านฉันนะคะ มันมีค่าทางจิตใจมาก ฉันฝากไว้ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบเอาเงินมาจ่ายให้นะคะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยว เอานาฬิกาตลาดนัดมาหลอกคนอื่นไปทั่วแบบนี้ ไม่กลัวบาปกรรมบ้างเลยไง
นี่นาย
แล้วก็จ่ายค่าอาหารให้เขาซะ อ๋อ แล้วก็เงินที่เธอมาหลอกเขาด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะเอาวีรกรรมพวกเธอสามคนไปแจ้งความ
เฮ้ย นี่เราเกี่ยวอะไรด้วยวะ ฮะ
นี่ พี่ผู้ชายคนนั้นนี่ แล้วนี่ก็ไอเด็กส่งของเมื่อวานนี่ หืม นิสัย
เฮ้ย ไอ้อ้วนปุกปุยนี่มันรู้เรื่องของเราได้ไงวะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
นี่อย่าโทรนะ รีบเอาเงินคืนมันสิ
นี่จ้ะ
ไปไปได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ คนอย่างพวกแก ไม่โดนสั่งสอนที่หน่อย กูจะเป็นหลอกคนอื่นอีก
ปล่อยดิวะ
เอ้ย จะไปไหนอะโดน
ปล่อยดิมึงปล่อยกู มึงปล่อยกู